ทองอยู่แล้ว32 GR ครับผม ฟองออกจะเยอะ และเป็นภูทองขอ เกิดเรื่องไม่คาดฝัน กลุ่มวันพีชปฏิรัตที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative และนี่คือการสุ่มกาชาอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะกับ Legend ใหม่ประจำเดือนล่าสุดนั่นเองนะครับผมนั่นคือ S b e r Seraphim นะครับผมที่มากับตู้ที่บอกว่าดึง rate เยอะที่สุดนรกจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันมาหน้าตู้ถึง 3 ตัวครับผม วันนี้พี่ต้อจะรอดหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้มีเพชรการันตีด้วยนะครับผมโอ้โห แล้วมันยังไงก่อนนะครับโอ้โหนะฮะคือต้องบอกเลยนะครับตู้นี้นะเพื่อนๆครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม rate มี 0.5% มี pick up ฮะถ้าเกิดมัน 32 หมดนะครับผมมันก็มีโอกาสออกสตูซี่หรือไม่ก็ S Hawk นุ้ยโอ้อันนี้คือ เขาบอกว่าตึงอยู่นะก็ก่อนไปดูคลิปสุ่มคลิปนี้นะครับผมมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนั่นคือซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผมมองหาดีดองเพชรราคาหลัก10 บาทนะครับผมใช้บริการกันได้เลยไม่โกงไม่เกิน 100% เพื่อนๆครับผมก่อนที่ผมจะทำการสุ่มนะครับผมเพราะว่าเพชรของผมมันน้อยนิดนะมันไม่มีพร้อมการันตีนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่แค่492นะเพราะมีเพชรแจกของทางทีมงานแล้วก็เป็นรางวัลที่ติดอันดับอีเวนต์ด้วยนะผมได้ดองไว้ครับผมเป็นเรื่องของฉายาครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะเข้าไปกดเอาฉายานะครับผมนี่คุณเห็นอันนี้ไหมมันดองฉายาคุณรู้ไหมว่าผมดองไว้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้เพชร เอาละครับโอ้โหได้เพชรมาถึง 500 เพชรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาการสุ่มกันนะครับผมเรื่องของ S Band เองผมขอ 1 ตัวพอผมจะมีเศษยัดด้วยนะครับผมตัวอื่นผมไม่เอาเลยนะครับบันไดจ๋าบันไดจ๋า50 เพชรของพี่นะครับผมกว่าจะดองมาได้นะบันไดขอแล้วกันนะครับผมขอเพลงมันมาเพลงหนึ่งต้อนรับ S Bear เข้าสู่ ID ไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นเพราะเราทำการสุ่มเลยนะครับผมและเป็นเรื่องของ10 เพชร50 เพชร เฮ้ย แปลกแปลกแปลกๆว่าเฮ้ยอย่าเกิน100เพชรละกัน S Bear พี่ขอละโอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ไม่มีทองเลยฮะจังหวะนี้และเป็น32ครับผมมีโอกาสหรือเปล่าผู้ทองเรียบร้อยครับผม S Bear 1ตัว S Bear 1.5% นะนายมันคือ 1.5 นะ นายต้องมานะและเป็นสายมานะครับผม S Bear หรือเปล่า S Bear เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหตายแล้วนะครับเป็นตัวสเต็ปและเป็นสายโล่นะครับผมเรื่องของฮะ
お願い。あなた。
อ๋อตัวพิกอัพ โอ้โห โอ้โห ไม่ง่ายนะครับเนี่ย เฮ้ยจากที่ผมความรู้สึกที่ผมเปิดมาผมรู้สึกว่าตู้มันไม่ง่ายเลยนะ เหลือ350เพชรครับผมขอ S Band 1ตัวครับดูแล้วไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายต่อการเปิดเลยนะและเป็นอูกล่องดำอีกแล้วนะครับผมเป็น32นะฮะ และเป็นภูแดงครับผม ภูแดงได้หรือเปล่าขอละกันเป็นสายโล่อีกแล้วฮึบโอ้นามิฮะ มันไม่กล่องทองอะดิผมกลัวว่ามันไม่ออกนะครับผม ตัวเดียวหรือเปล่าแล้วเป็นสายวิ่งคือ นามิ2ตัวเลย เฮ้ย จะมา2ตัวทำไม ฮะ นามิ2ตัว ไปกันต่อไม่รอแล้วหูไม่มีทองเลยนะครับผมไม่มีทองเลยนะฮะ เอสแบร์ผมนะฮะ โอ้ไม่มีตี้ฮะจะว่าโอ้โหไม่มีทองเลยนะครับผมแล้วเป็นธงดำฮะข้ามเลยดีกว่าโอ้โหตายแล้วเหลือแค่200เพชร เพื่อนครับผมเหลือแค่200เพชรเท่านั้นเองนะครับผมนะคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าได้แล้วอะ แบบ คือบอกจะดวงดีมากไปอะครับตัวละครที่ผ่านมานะฮะ โอเคผมสุ่มแบบไม่คิดอะไรแล้วอะ คือแบบท้อแท้จริงนะท้อเลยจริงๆฮึบโอ้โห โอ้โห ยาก Legend มันปรับ rate ยากมาก เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ไอ้ทอก ไอ้ทอกจะลอยแล้ว ไอ้ทอกผมจะลอยแล้ว เฮ้ยยากจริง เฮ้ย32 27 27นะครับ27นะภูทองครับผมมีลุ้นหรือเปล่ามีลุ้น S Bear หรือเปล่าและเป็นสายมันครับผมนั่นก็คือ S Bear ฮึบอ๋อแฟงกี้มึงมา2รอบแล้ว เฮ้ยตู้มันตู้แฟงกี้เหรอ อูใส่วิ่งครับ โคบี้ นี่คือ27 GR ที่ผมรอใส่วิ่งฮึบ โอ้ โอ้ โอ้โห มันจะแรงไปเกินไปไหมวะ
A few minutes later.
สุดท้ายฉันก็เติมจนได้ <laughs> กลับมาเติมจนได้ไอ้บ้าเอ้ยนะครับผมนะแต่ผมเติมไปแค่2ใบนะโอเคมาขอดูอัตรา rate drop หน่อยคือผมบอกเลยนะ Legend ตอนนี้คือเน่ามากนะครับโอ้อัตรา rate 45% เหมือนมันจะดีเหมือนมันจะดีนะแต่มันไม่ดี เขาบอกคุณเกลือเยอะนะบัตรนี้นะครับผมโอเคมาสุ่มเลยนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาครับ2ใบวัยรุ่นนะฮะต้องได้แล้วหรือเปล่านะฮะกล่องทองนะครับผมจริงๆไม่ค่อยอินกับกล่องทองแล้วนะบัตรทองกล่องทองมันทองทองอยู่แล้ว32 GR ครับผมฟองออกจะเยอะและเป็นภูทองขอมากกว่า1ตัวคือต้องได้ S แบร์มากกว่า1ตัวถึงจะคุ้มนะครับเพราะว่าเราโดนไป500เพชรแล้วนะครับผม นะฮะเดี๋ยวยามาโตะรีรันอะไรก็ไม่น่าได้เปิดแล้วนะครับผมและเป็นโอ้โหบอลเครนะครับโอเคไปกันเลยนะฮะไปกันเลย ยังไงตัวสุดท้ายจะเป็น S แบร์หรือเปล่าเขาบอกว่าบางคนก็ไม่ได้นะครับผม แต่ผมก็ไม่น่าพูดนะเดี๋ยวเกิดผมไม่ได้ขึ้นมาก็สวยและเป็นสายมัดเรียบร้อยครับผม S แบร์1ตัว มาแล้วครับผมแต่1ตัวถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะ1ตัวถือว่าไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่านะครับผมแต่เราได้มาก็โอเคดีกว่ามันไม่ให้เนี่ยครับผมได้มา1ตัวฮะ อันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะโอเคใบที่2ครับผมใบที่2ครับมาดูกันนะอันนี้บัตรทองแล้วไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเฉยๆแล้วด้วยโอเคฟองเยอะแล้วเป็นผู้ทองเรียบร้อยครับผมฟองเยอะน่าจะออก S แบร์น่าจะออก S แบร์1ตัว2ตัวสิ1ตัวไม่เอานะครับผมเสียเงินนะฮะจังหวะนี้แล้วเป็นสายวิ่งครับคือโอ้โหเบลคือแมนแล้วก็ไม่ใช่เบลแมน <laughs> สเน็กแมนเป็น S แบร์เรียบร้อยครับผมอีก1ตัวสวยอย่างนี้ยัดเศษน้อยอย่างนี้ถือว่าคุ้มอย่างนี้ไป80เลยไหมแล้วเป็นเลเวลปุ๊บอุ้ยเป็นเปรอสนะครับผมเปรอสอุ้ยออก2ตัวแล้วไม่ได้แล้วขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งอย่าบอกว่าหมดแล้วไม่ขออีก1ตัวและฮึบฮึบไหลฮึบแล้วเป็นอีก1ตัวเรียบร้อยครับผมโอ้โหได้เลเวล80เสียเงินได้เลเวล80เรียบร้อยโอ้โห ไอ้ยะ ปิด job ไปฮะคลิปนี้ โอ้โหปิด job ฮะปิด job ด้วยการเสียเงิน <laughs> ทีนี้เพื่อนๆคงถามว่าพี่จะเอาการันตีป่ะ เพื่อนๆครับ เกิดเรื่องไม่คาดฝันนะครับผมเนื่องจากว่าผมจะสุ่มการันตีเพื่อมาแลกอันนี้ผมปรากฏว่าไม่ได้แล้วมันต้องแลกเป็นย่อยแทนอ๋อ โอ้โหผมนึกว่าแบบลักไก่แบบได้อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดผมแลกไป400อย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มดิอีก50ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วดูดิอีก50ผมก็แลกได้แค่ตั๋วรับโชคตรงนี้กำหนดเวลาด้วยนะสำหรับใครไม่รู้นะตรงนี้กำหนดเวลาด้วยนะครับถึง26เดือนหน้าก็คือรีเจนใหม่เข้านะครับผมโอเคถ้างั้นผมก็ทำการแลกอันนี้ได้แค่200นะครับ200ก็คือ แล้วมันคุ้มไหมวะการเปิดการันตีมันคุ้มเหรอนะครับ200โอเคครับก็จบไปนะครับผมนั้นจริงเสียดายนะน่าจะแลกเอสฮอกนะครับผมสักตัวหนึ่งนะแล้วก็เอสแบร์นะจริงผมแลกเอสแบร์หมดอันนี้เสียดายคิดช้าไปหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรช่างแม่งนะครับผมนะก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังทรัพย์มาสุ่มให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมนะบอกเลยคลิปนี้เกลือมากนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ